สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆติดสังเวียนทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาให้ทัศนะนะครับ วันลุมพินี หนึ่งสองสาม หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ ในวันศุกร์นี้นะครับ ก็คู่ที่พูดถึงนะครับ เป็นคู่ที่สามของรายการนะครับ สานิตลูกถ้ำเสือนะครับ นักชกชาวไทยเจอกับเอซากุโอกาซาวระนะครับ ก็เป็นการกลับมาและ comeback กลับมาในรอบต้องบอกว่าหลายเดือนเลยสำหรับทางด้านเอซากุนะครับ เอซากุนี่เคยปะทะกับนักมวยไทยดังๆมาหลายต่อหลายคนละ มาต่อยวันก็ชนะบ้างแพ้บ้างนะครับ ส่วนสานิตลูกถ้ำเสือล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะเตะก้านคอน็อกคู่ต่อสู้ได้เพิ่งจะเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้ แต่ลูกทีเด็ดก็คือลูกเตะก้านคอนี่แหละนะครับ ซึ่งผมมองว่าสานิตเนี่ยอาวุธมวยเนี่ยนะครับมันก็มีหลากหลาย แต่อาวุธที่เด็ดคืออยู่ที่ลูกเตะก้านคอ แต่เอซากุเนี่ยมีทั้งหมัดมีทั้งแข้งนู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งผมดูแลการกลับมาของเอซากุนะครับน่าจะกลับมาแจ้งเกิดได้ มองไปที่ทางด้านในเจ้าเอซากุโอกาซาวาระละกันครับ ดอนคิงโยธารักมวยไทยนะครับ เจอกับลุสตัมนะครับยูนูซอฟนะครับนักชกชาวรัสเซียนะครับรัสเซียหมัดโหดอีกหนึ่งคนนะครับดอนคิงเนี่ยนะครับไฟนี้ผมดูแล้วน่าจะเสียเปรียบรูปร่างนะครับเล็กกว่าเยอะแหละนะครับแต่ได้เปรียบเรื่องของกระดูกการผ่านมวย ความเป็นมวยในเหนือกว่าชัดเจนอยู่แล้วแหละนะครับแต่ปัญหาคือวันนี้คู่ชกสูงมากใหญ่มาก แล้วก็หมัดคมมากนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาได้นะครับ เพราะว่าไฟก่อนอย่างดอนคิงเนี่ยไปเจอกับยอดเหล็กเพชรวันนั้นก็โดนหมัดก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับฉะนั้นแล้วผมก็กลัวว่าจะมันเป็นการฉายสังฉายหนังฉายหนังซ้ำนะครับก็เรื่องของหมัดนี่แหละน่ากลัว แล้วก็มองมาที่ลุสตัมยูนุซอฟแล้วกันครับฟิลิปเปโลโบนะครับจะเจอกับทางด้านกุหลาบดำสจเปียกอุทัยฟิลิปเปโลโบนะครับนักชกชาวบราซิลคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดา แม้ว่าจะฟิตซ้อมเก็บตัวอยู่ที่ไทยนะครับแต่ก็โอ้โหต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากๆ เอาชนะน็อกคนไทยมานักต่อนักแล้วหนึ่งในนั้นที่โดนไปนั่นก็คือทางด้านเจ้าเสมาเพชรนั่นเองนะครับแต่คู่ต่อสู้ของเขากุหลาบดำนี่ก็คือมือปราบต่างชาติเหมือนกันครับเจอกับต่างชาตินะครับน่าจะยังไม่เคยแพ้เลยนะครับสำหรับทางด้านเจ้ากุหลาบดำนะครับในวันช่วงหลังนะนะครับซึ่งผมดูแล้วนะครับกุหลาบดำกับฟิลิปเปโลโบเนี่ยนะครับกุหลาบดำถ้าชนะได้มีโอกาสที่จะกลับไปทวงบัลลังก์แล้วก็คว้าสัญญาวันใหญ่ได้เหมือนกันฉะนั้นแล้วอ่ะเชียร์คนไทยครับซ้ายอุกาบาตครับมองไปที่กุหลาบดำน่าจะต่อยลงต่อยหล่นครับ